5 นาทีสุดท้ายเกือบถามถึงอนาคต3 ป.อาจารย์มองว่ายังไงครับ คือถ้าในอีกขั้วหนึ่งมีโอกาสจะโอ้โหน่าจะคุยกันแล้วว่าจะจัดยังไงใครจะยอมใครจะถอยเนี่ยและอีกฟากหนึ่งอาจารย์ประเมินว่ายังไงครับ
รวมไทยสร้างชาติก่อนนะคะเนื่องจากเป็นพรรคที่ตั้งขึ้นมาเพื่อสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นหลักเลยเนี่ยถ้าครั้งนี้ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ดิฉันคิดว่าครั้งหน้าก็คงจะไม่มีรวมไทยสร้างชาติ นะคะ แต่ถ้าเกิดเกินได้เกิน 25 นะคะโอกาสที่ ชื่อจะถูกเสนอเนี่ยมีแต่ถามว่าโอกาสที่จะได้เป็นนายกรัฐมนตรีไหมเนี่ยฉันคิดว่าค่อนข้างน้อยนะคะยกเว้นว่าได้คะแนนสูงขึ้นมาจริงๆแต่ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่เห็นจุดที่ฉันคิดว่าน่าสนใจมากก็คือว่าเมื่อตั้งรวมไทยสร้างชาติแล้วเราก็รู้ว่าคะแนนเสียงของความนิยมของพลเอกประยุทธ์เนี่ยสูงกว่าตัวพรรค
ครับ
พลังประชารัฐในจังหวะนั้น เราก็คิดว่าจะมีสสหน้าเก่าย้ายจากพรรคต่างๆเข้ามารวมไทยสร้างชาติแต่เอาเข้าจริงๆเนี่ยไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมากแล้วก็ไม่ได้เป็นสสที่เรียกว่าเป็นตัวตึงทางการเมืองนะคะอันนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจว่า
ไม่เยอะ
พลเอกประยุทธ์ ถูกมองว่าเป็น ผู้นำ ที่เป็นตัวเลือกเดียวของฝั่งอนุรักษ์นิยมตอนนี้ก็ยังเป็นแบบนั้นยังไม่มีคนอื่นซึ่งขึ้นมาท้าทายใช่ไหมคะคือถ้ามอง ตามโพลเนี่ยก็ถือว่าเป็นคนเดียวแหละที่โดดเด่นที่สุดแต่ทำไมฐานสนับสนุน ฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยถึงไม่มาที่พลเอกประยุทธ์ นะคะคือไม่มีใครย้ายตามมา
คนที่ควรจะจับสัญญาณได้ดีที่สุดคือนักการเมือง
ใช่ คำถามโจทย์ใหญ่
แต่ย้ายตามมาน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้
ถูกไหมคะน้อยตามมาน้อยกว่า
ก็ในเมื่อพลังประชารัฐได้มาถึงทุกวันนี้ก็เพราะความนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์ทำไมพลเอกประยุทธ์ย้ายปุ๊บ ไม่ตามมาขนาด
ไม่มีใครย้ายตามมาไม่มีใครย้ายตามมา
มันกำลังจะ บอกอะไรครับอาจารย์
นั่นไงคะนี่กำลังจะบอกอะไรคะกำลังจะบอกไงคะว่ามนต์ขลังตรงเนี้ยมันเสื่อมลงละแล้วสัญญาณที่ไม่ว่าจะส่งมาจากเรดาร์ตรงไหนเนี่ยมันเหมือนกับถูกมองข้ามถูกละเลยนะคะดังนั้น โจทย์ของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็คือว่าหลังจากนี้ จะมี ชีวิตทางการเมืองต่อจากนี้อย่างไร
ต้องรวบรวมฐานอนุรักษ์นิยมมารวมที่ตัวท่านให้มากที่สุดนี่ก็เป็นยุทธศาสตร์เลือกให้ขาดเหมือนกัน <laughs> ของทางฝั่งนี้
แต่ว่าถ้าเกิดมองอาจจากโพเนชั่นเองที่บอกว่ายังมีคนไม่ตัดสินใจอยู่เยอะ
ครับ
30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็บอกว่าถ้าเวลาไปถามเนี่ยคนที่อ้ำอึ้งที่สุดเนี่ยก็คือฝั่งอนุรักษ์นิยม
อนุรักษ์นิยม
แสดงว่าอะไรคะแสดงว่าตัวเลือกของฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยมันกระจัดกระจายแล้วมันไม่มีใครที่เด่นมากพอที่คนจะบอกว่านี่คือตัวตึงในใจนี่คือแบบว่าจับใจจูฉันจะเลือกคนนี้แสดงว่าพลเอกประยุทธ์แม้จะเป็นตัวเลือกเดียวที่เด่นที่สุดก็ยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ทุกคนพร้อมจะเทใจให้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยคะแนนรวมไทยสร้างชาติจะสูงกว่านี้คะแนนที่เวลาไปถามว่าฝั่งอนุรักษ์นิยมจะเลือกใครเนี่ย
มันต้องโดดมาแข่งกับอีกฝั่ง
มันจะต้องไม่อ้ำอึ้งจะต้องไม่อ้ำอึ้งละ นะคะแล้วก็อย่างที่บอกอ่ะอันนี้คือในแง่ของประชาชนในแง่ของนักการเมืองซึ่งต้องเป็นคนที่จับสัญญาณได้ดีมากๆเนี่ยเมื่อรวมไทยสร้างชาติไม่มา
กลับไม่มา
ที่เราเห็นอยู่นี่ก็คือคนที่รายล้อมพลเอกประยุทธ์
ครับ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วหลายคนก็บอกว่ามาเนี่ยเพราะว่ากตัญญูเพราะว่าเคยทำงานมาร่วมกัน
สุดท้ายพลเอกประวิตรนะครับอาจารย์
พลเอกประวิตรเนี่ยเป็นคนที่จริงๆแล้วถ้าเราประเมินเนี่ยจับอุณหภูมิทางการเมืองจับจังหวะทางการเมืองได้ดีมากนะคะแล้วก็คิดว่าในแง่นี้เนี่ย
โอกาสของพลเอกประวิตร
พลังประชารัฐน่าจะได้คะแนนเสียงมากกว่ารวมไทยสร้างชาตินะคะคือถ้าเรามองพลังประชารัฐเดิมเนี่ยคือ116พอแยกออกมาเนี่ยฉันคิดว่า คะแนนมันปริอ่ะมันได้ไม่เท่าเดิม2พรรคเนี่ยรวมกันไม่น่าจะเกิน90นะคะแต่ส่วนใหญ่น่าจะไปอยู่ที่รวมพลังประชารัฐเพราะอะไรมากกว่าเพราะว่ายังมีสิ่งที่เราเรียกว่าสสเก่าที่ฉันไม่ชอบใช้คำว่าบ้านใหญ่อะบ้านใหญ่มันเป็นคำกำกวมมันต้องบ้านใหญ่จริงๆเนี่ยมันต้องมากกว่า1จังหวัดด้วยซ้ำแล้วก็จังหวัดเนี่ยก็ต้องคุมมากกว่า1คนนะคะแต่ว่าที่เราเห็นชัดๆเนี่ยก็คือมีสสเก่าในหลายพื้นที่อย่างกำแพงเพชรนะสมุทรปราการนะคะ
มากกว่า ครับ
สระแก้วอะไรพวกนี้ซึ่งก็จะทำให้พลังประชารัฐได้คะแนนเสียงมากกว่ารวมไทยสร้างชาติแต่คำถามคือไม่ได้มากพอที่จะเป็น แกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลได้
จัดตั้งรัฐบาลอยู่ดี
ดังนั้นถ้า หลังการเลือกตั้งครั้งนี้นะคะดิฉันก็ไม่คิดว่าพลเอกประวิตรซึ่งเป็นสสด้วยคงได้สสแน่ๆเนี่ยนะคะจะอยู่ในสภาไหมนะคะ
ครับ ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาล
ถ้าไม่ได้เป็นรัฐบาลแล้วได้เป็นรัฐมนตรี
จะลาออกแล้วก็เลื่อนมาหรือเปล่า
ค่ะ